สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ลีมานั่งคุยนะคะ มุมหลังบ้านค่ะอ่า <coughs> ขออภัยค่ะลียัง เสียงแหบเสียงแห้งค่ะช่วงนี้ไออย่างที่บอกนะ ก็กลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ลงคลิปถี่นิดนึง เพราะว่าเพื่อนๆหายไปนะคะ หลังจากที่ลีบอกว่าลีจะเลิกทำ YouTube แล้วลีกลับมาทำอีก ก็เพื่อนๆหายค่ะ เพื่อนๆหายลีก็เลยมา เรียกคืนนะคะ มาทำพิธี ร่ายมนต์ค่ะ เรียกเพื่อนๆคืนกลับมาเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้ลีเข้างานบ่ายค่ะทุกคนอากาศดีมากเลยแดดไม่ออกนะ แต่ว่า อากาศก็จะเย็นๆนิดนึง แล้วก็มีลมโชย เมื่อกี้ลีลงไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ ไปอ่าพอดีพอดีลีอ่าทำรั้วบ้านใหม่นะคะ ช่วงนี้ลีทำรั้วบ้านใหม่ค่ะ ปลูกรั้วบ้านใหม่ก็เลยต้นสนค่ะ มันเลยต้องการน้ำเยอะนิดนึงลีก็จะรดน้ำเกือบทุกวัน ฝนตกมาฝนนี่ตกก็ตกไม่แรงนะทุกคนตกมาแป๊บนึงพื้นก็แห้งแล้วคนที่อยู่นอร์เวย์จะรู้นะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ลีจะมาคุยเรื่อง เรื่องเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลักเล็กขโมยน้อยเรื่องของ การลักขโมยนะ การลักเล็กขโมยน้อยที่นอร์เวย์กับที่ อ่าไทยมันจะต่างกันมากนะ เพราะว่ากฎหมายมันค่อนข้างรัดกุม แต่ในที่นี้เนี่ยลีจะคุยในเรื่องในที่ทำงานหรือเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง คือเรื่องของไม่ได้ตีวงกว้างนะคะทุกคนเอาเป็นเรื่องแบบเออในกลุ่มคนเล็กๆ กลุ่ม กลุ่มเพื่อนฝูง กลุ่มครอบครัวกลุ่มการทำงาน อย่างของลีอะลีก็แปลกใจนะทุกคน ตอนที่ลีมาทำงานที่นอร์เวย์ใหม่ๆอ่ะลีจะเอามือถือเอาเงินในกระเป๋าเนี่ยติดตัวตลอดเวลาไปเข้าห้องน้ำไปนู่นไปนี่ก็จะพกติดตัวเรา เหมือนเราอยู่เมืองไทยใช่ไหมแต่มาอยู่ที่นอร์เวย์ทุกคน เชื่อไหมเวลา ในห้องทำงานแหละมันก็จะมีผู้ร่วมงานหกเจ็ดคนอยู่ด้วยกันเนาะก็ปะปนไปหลายชาติหลายเชื้อชาติเนาะ ลีก็จะเอามือถือ กระเป๋าตังไว้ในที่ทำงานนะคะในห้องทำงานเนี่ยเราก็ออกไปทำงาน นอกห้องนอกห้องทำงานกระเป๋ามือถืออะไรเงี้ยเราก็จะวางไว้ที่โต๊ะเอาไว้ที่อ่าที่ห้องที่ห้องหมายถึงว่าเป็นห้องห้องคือที่ทำงานลีมันจะมีออฟฟิศไว้พนักงานเวลาพักพักเบรกอะไรเงี้ยเราก็จะมานั่งคุยกันนั่งกินข้าวกินอะไรเงี้ยเออเราก็จะวางกระจัดกระจายนะ ก็ไม่หายนะทุกคนก็จะไม่มีการลักเล็กขโมยน้อยกันเงินก็ยังอยู่ครบมือถือก็อยู่ครบเครื่องประดับนะคะเพราะว่างานที่ลีทำอ่ะไม่สามารถที่จะใส่เครื่องประดับได้ไม่สามารถที่จะเอามือถือติดตัวได้เนี่ยแหวนเครื่องเพชรพลอยทองทุกอย่างเนี่ยเราวางไว้ที่โต๊ะวางไว้ในกระเป๋าทุกคนจะไม่มีการขโมยกันนะจะไม่มีการลักเล็กขโมยน้อยนะคะจากที่ทำงานของลีอ่าก็มีคนชาวต่างชาติด้วยนะไม่ใช่เฉพาะคนนอร์เวย์ ทุกทุกอย่างก็ยังอยู่ครบค่ะทุกคนลีมาอยู่ใหม่ๆนะทุกคนลีอ่าเก็บกระเป๋าตังค์ได้ เก็บกระเป๋าตังค์ลีพาน้องหมาออกไปเดินตอนเช้าค่ะ เช้าวันเสาร์อย่างวันศุกร์เนี่ยเขาจะออกไปคนส่วนใหญ่เขาจะออกเย็นวันศุกร์เนี่ยเขาก็จะไปปาร์ตี้กันใช่ไหมตื่นเช้ามาเนี่ยลีพาน้องหมาเนี่ยออกไปเดินแล้วลีเก็บกระเป๋าตังค์ได้นะคะ กระเป๋าตังค์ของผู้ชายนะมีทั้งใบบัตรวีซ่ามีเงินสดในนั้นมีทุกอย่างใบขับขี่มีทุกอย่างลีก็ต้องเอาไปส่งที่ตำรวจคือตัวลีเองนะคนอื่นลีไม่รู้นะคะลีเอาไปส่งที่ตำรวจ แล้วกฎหมายที่นี่ถ้าเป็นนานแล้วนะเขาก็จะให้ในส่วนเปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์ เงินในกระเป๋าว่ามีเท่าไหร่เขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เราโดยอัตโนมัติเมื่อก่อนนี้นะคะ แต่ตอนนี้ลีไม่แน่ใจไม่รู้นะคะ คือ คือเนี่ยทุกคนคือ ทุกคนเขาจะมีความก็ไม่ทุกคนนะคะเขาจะค่อนข้างซื่อสัตย์นิดนึงคือจะไม่มีการลักเล็กขโมยน้อยกัน เจอมือถือเนี่ย เราก็จะเอาไปส่งคืนเพื่อน เมื่อต้นปีอ่ะลีฉลองวันเกิดครบรอบห้าปีไอ้ห้าสิบปีห้าปีห้าสิบปีค่ะลีก็เอาเครื่องประดับนะพลอยอะไรเงี้ย พวกทองหยองเนี่ยวางไว้ในห้องนอนของลีหัวเตียงนะก็ทุกคนก็เปิดเข้าเปิดออกได้ ของมีค่าก็วางอยู่ที่เดิม ขออภัยเสียงรถค่ะรถมาส่งของ อาของมีค่าก็วางไว้ที่เดิมนะทุกคนมันก็ไม่หายนะคะ ทุกคนเขาจะไม่มีการมาขโมยกัน อาจจะเป็นบางส่วนนะแต่ตัวตัวลีไม่เคยเจอนะคะไม่เคยเจอด้วยตัวเองหรือหรือพบเห็นนะเพราะว่าในที่ทำงานลีมันก็จะมีน้องๆที่มาทำพาร์ทไทม์นะคะเขาจะใส่เครื่องประดับมาเงี้ยแหวนทองอะไรเงี้ยเขาก็บางคนนะเขาลืมไว้นะคะทุกคนเขาลืมไว้ที่ทำงานเพราะเขาทำแค่พาร์ทไทม์เขาลืมไว้บางทีเด็กนักเรียนนะเขามาทำช่วงซัมเมอร์เขาลืมแหวนเอาไว้เป็นเดือนสองเดือนก็ยังอยู่ที่เดิมเราก็จะโทรไปตามเขาเขาก็ไม่มาเอานะทุกคนแต่หลังๆเขาก็มาเอาค่ะเพราะว่ามันก็มีค่าเนาะก็ไม่มีไม่มีการขโมยนะคะถ้าเรารู้ว่าเป็นของใครเนี่ยเราจะโทร เราจะโทรตามค่ะโทรโทรตามให้ให้มารับนะเราจะไม่เอากลับบ้าน ก็ลีนั่งนอกบ้านนะคะทุกคนจะมีเสียงรถวิ่งผ่านนะแล้วก็เสียงนกเสียงกาเสียงลมค่ะ อยู่เมืองไทยอ่ะมีประสบการณ์ด้วยตัวเองค่ะโดนขโมยค่ะขนาดเพื่อนกันแท้ๆในกลุ่มนะคะเราเรียนเรียนเรียนอยู่ปวชนะคะพาณิชย์ปากช่องค่ะตอนนั้นก็มีเพื่อนในกลุ่มนั่นแหละค่ะลี เขาเห็นลีเอาแบงค์เอาเงินแบงค์ร้อยใส่ในกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าหนังสือนะคะกระเป๋าเรียนน่ะแล้วก็มีกระเป๋าช่องเล็กๆอ่ะลีเอาแบงค์ใส่สองร้อยช่วงพักเที่ยงนะคะแล้วลีก็ไปเข้าห้องน้ำค่ะกลับมานะ กลับมาตังหายค่ะทุกคนแล้วคราวเนี้ยลีก็เห็นคนนั้นน่ะเพื่อนคนนั้นนะคะไปต่อแถวซื้ออาหารเที่ยง แล้วเขาบอกว่าเขาเขาอ่า เขาบอกว่าเขาไม่เพื่อนคนนี้ลีรู้จักดีเพราะเขาก็จะขัดสนนิดนึงเรื่องเงินเงินทองทองนะเขาก็จะขอยืมเพื่อนบ้างบางครั้งบางคราวแต่เขาก็คืนนะ แต่วันนั้นนะคะทุกคนลีรู้เลยว่าเป็นเขาเพราะเขาเห็นว่าลีเอาตังค์ใส่ในนั้นสองร้อยแล้วมันหายไปร้อยหนึ่งก็เนี่ยค่ะทุกคนลีมาเล่าให้ฟังความแตกต่างเนาะมันอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นี่ก็เนาะ อยู่ที่ความ แต่ละชาติแต่ละชนชั้นมันก็มีความแตกต่างวัฒนธรรมเนาะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะลีมาทักทายเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ มานั่งกับดอกไม้เลาะดอกเขาเรียกดอกคาโมไมล์ใช่ไหมอ่ะ เออสวยนะทุกคนช่วงนี้ summer สวยมาก ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกคลิปหน้านะ คลิปนี้มาทักทายสั้นๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ